โรคอารมณ์สองขั้ว หรือ Bipolar Disorder สวัสดีค่ะ ผู้รักสุขภาพทุกคน ไข่มุกอันดามันมีเรื่องราวของโรคอารมณ์สองขั้วมาฝาก ฝากติดตาม กดใจ กดไลค์ กดแชร์ ให้คนที่คุณรัก และเป็นกำลังใจให้ไข่มุกอันดามันด้วยนะคะ โรคอารมณ์สองขั้ว หรือ Bipolar Disorder คือโรคทางจิตเวชที่มีความผิดปกติทางอารมณ์ สลับไปมาระหว่างสองขั้ว คือ ภาวะอารมณ์ดีผิดปกติ เมเนีย หรือไฮโปเมเนีย และภาวะอารมณ์ซึมเศร้าผิดปกติ Depression อาการเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก อาการของโรคไบโพลาร์ โรคไบโพลาร์มีสองขั้วหลักๆ คือ ภาวะอารมณ์ดีผิดปกติ เมเนีย หรือไฮโปเมเนีย เมเนีย เป็นภาวะอารมณ์ดีมากเกินไป มีพลังงานสูง อาจรู้สึกครื้นเครง หงุดหงิดง่าย พูดมาก คิดเร็ว ไฮโปเมเนีย เป็นภาวะอารมณ์ดีแต่ไม่รุนแรงเท่าเมเนีย ภาวะอารมณ์ซึมเศร้าผิดปกติ Depression เศร้ามากผิดปกติ ร้องไห้บ่อย รู้สึกอ่อนเพลีย สิ้นหวัง อยากตาย รู้สึกไร้ค่า หมดความสนใจในสิ่งต่างๆ และอาจเริ่มเขียนพินัยกรรม สาเหตุของโรคไบโพลาร์ สาเหตุยังไม่แน่ชัดทั้งหมด แต่มีปัจจัยที่เกี่ยวข้อง เช่น ความผิดปกติของสารเคมีในสมอง โดยเฉพาะสารสื่อประสาทที่ควบคุมอารมณ์ พันธุกรรม หากมีสมาชิกในครอบครัวเป็นโรคไบโพลาร์ อาจมีความเสี่ยงสูงขึ้น เหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง เช่น การสูญเสียคนรัก ความผิดหวังอย่างรุนแรง ความเครียดสะสม และการอดนอน การรักษา โรคไบโพลาร์สามารถรักษาได้ โดยมักใช้การรักษาด้วยยา เพื่อปรับสมดุลสารเคมีในสมอง จิตบำบัด เช่น CBT การบำบัดความคิดและพฤติกรรม การให้ความรู้เกี่ยวกับโรค Psychoeducation เพื่อให้ผู้ป่วยและญาติเข้าใจ และรับมือกับโรคได้ดีขึ้น การดูแลตนเอง การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงสารเสพติดและแอลกอฮอล์ การสนับสนุนจากคนรอบข้าง การทำความเข้าใจ และให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างถูกวิธี อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองและคนรอบข้างดีๆ นะคะ